สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับวันนี้ผมจะพามา จูนคาบูออดิเม็กนะครับเครื่องตัดหญ้าออดิเม็กนะครับตัวนี้ เวลาเราสตาร์ทแล้วเร่งแล้วก็วูบดับเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่อยู่นะครับ แต่เหมือนน้ำมันมันขึ้นไม่พอหรืออะไรสักอย่างนะครับมันสตาร์ทแล้วเราเร่งมันก็จะวูบครับวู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 บบางทีก็ดับนะครับ เดี๋ยวผมจะพามา จูนคาบูให้ดูครับมันจะมีตัวจูนอยู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีการจูนไม่ยากนะครับ ก็จะมีเข็มตรงคาบูอยู่ครับจะมีอยู่2ตัวนะครับจูนได้นะครับตัวนี้ มันจะมี เห็นไหมครับพี่น้องจะมีอยู่2ตัวนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นจุกยางนะครับสามารถถอดได้นะครับใช้สกุไลเบน ขันให้มันได้ล็อกแล้วก็ใช้คีมดึงออกได้นะครับตัวนี้สามารถจูนได้ครับจูนปรับอากาศได้ครับ ตัวนี้ ถ้าเราหันมาแบบนี้มันก็จะเร่งได้นะครับ ก็จูนได้นะครับตัวนี้ เร่งขึ้นได้เลยครับเห็นไหมครับเร่งได้ครับ เราสามารถปรับจูนได้นะครับแต่เราสามารถถอดตัวสีแดงๆที่เขา สวมไว้นี่ถอดออกมาได้นะครับสามารถถอดได้นะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เขาก็ ทำไว้ให้จูนครับ จูนได้สามารถจูนปรับอากาศปรับน้ำมันได้นะครับตัวนี้ ถ้ามีอาการวูบมีอาการอะไรก็สามารถจูนได้นะครับ ก็จุกตัวแดงๆนี่สามารถถอดได้นะครับจุกตัวนี้เขาทำล็อกไว้ครับไม่ให้เราไปขันไปอะไรมั่วนะครับเขาล็อกไว้ เดี๋ยวเรา จะถอดออกมาแล้วก็จูนได้อีกนะครับตัวนี้จะมีที่จูนอยู่2ตัวนะครับปรับอากาศน้ำมันนะครับตัวนี้ เราสามารถถอดออกมาได้นะครับ สามารถถอดออกมาได้เลย เราจะใช้ครีมปากแหลมคีบออกมาครับแต่ต้องขันให้ตรงล็อกมันนะครับมันจะมีล็อกอยู่ครับพลาสติกตัวนี้มันจะเป็นปลอกสวมไว้เฉยๆครับ เราสามารถถอดออกมาได้นะครับถอดออกมาแล้วเราก็ปรับจูนปรับอะไรได้ครับ ตัวนี้ถ้าเราปรับมันก็จะเร่งได้ตามปกตินะครับตัวนี้แก้ปัญหาได้เลยครับตัวนี้ก็เครื่องตัวใหม่นะครับ ก็จูนได้สบายครับตัวนี้ ถ้ามีอาการวูบก็สามารถปรับได้นะครับ ลองทำดูครับ พี่น้อง ก็จะเร่งได้ดีเลยแหละครับถ้าเราจูนแล้วก็จะเร่งได้ดีปกติทุกอย่างนะครับจะแรงเหมือนเดิมครับ ก็เราก็สามารถจูนได้สามารถถอดได้นะครับตัวนี้ ตัวสีแดงๆนี่สามารถถอดได้นะครับตัวนี้เราก็จะขันให้มันตรงล็อกแล้วก็ใช้ คีมปากแหลมคีบออกมาครับแล้วเราก็จะเห็นตัวจูนอยู่ด้านในครับเราก็สามารถจูนได้เลยครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองจูนดูได้นะครับตัวนี้ ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากกันครับเพราะว่า ตัวนี้บางคนก็บอกว่าปรับไม่ได้นะครับ แต่ที่จริงมันปรับได้นะครับ เพราะว่าเขาเอาพลาสติกมาล็อกไว้เฉยครับ ล็อกไว้ด้านหน้าเฉยเราก็สามารถถอด พลาสติกตัวที่มันตัวสีแดงนี่ถอดออกมาได้นะครับ มาดูครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูครับ วิธีแกะก็ไม่ยากนะครับ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับ ถอดแล้วก็ใช้คีมคีบออกได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้คีม คีบออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ถอดออกมาก็จะเห็น ตัวปรับอยู่2ตัวนะครับ ปรับอากาศปรับน้ำมันนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูนะครับ แล้วก็พี่น้องก็ลองไปถอดดู แล้วก็ปรับจูนอากาศดูนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหา ถ้าเครื่องตัวนี้มีปัญหาก็ลองปรับดูนะครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ พี่น้อง สามารถถอดออกมาได้นะครับ ก็จะมีตัวจูนตัวปรับอยู่ด้านในนะครับ ถอดได้ทั้ง2ตัวนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีตัวปรับอากาศอยู่ด้านในนะครับ ปรับจูนอากาศอยู่ด้านใน ถอดออกมามันก็จะเป็นปลอกสวมไว้เฉยๆครับ ตัวนี้ สามารถถอดได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ก็จะมีตัวปรับอยู่นะครับ บางที คนที่ใช้ก็หาว่าปรับไม่ได้นะ แต่ที่จริงมันปรับได้นะครับ คาบูรุ่นนี้สามารถปรับได้นะครับ ใช้งานปรับได้ตามปกติ ถ้าเครื่องวูบเครื่องมีปัญหาอะไรเราก็จูนปรับได้สบายเลยครับ ตัวนี้ โอเคครับ ผมก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ผมก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ปรับได้นะครับคาบูตัวนี้ โอเคครับ ช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ